สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทุกคน วันที่ สามสิบธันวาพี่จะไปญี่ปุ่น แล้วก็กลับมาวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะ ทุกคนไม่ต้อง แต่คิดว่าคลิปนี้มาพี่ไม่มาธรรมดาอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์กันค่ะ เซอร์ไพรส์นะ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีวันปีใหม่แล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่ด้วยนะคะ ภาษาอังกฤษคือ Happy New Year กล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ได้ใช้กล้องถ่ายใช้ iPad ไง ก็ต้องอย่างนี้แหละ แล้วก็ พี่จะไปจังหวัดฮอกไกโดกับซัปโปโรที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ไปญี่ปุ่น ได้เสื้อโค้ทมาแล้ว เราเช่าแล้วก็คืนเขา <laughs> อะไรเงี้ย แล้ววันที่สามสิบ ไปแล้วนะ แล้วก็ ไม่มีอะไรจะพูดเลย Happy Birthday อ้าว ไม่ใช่แล้วค่ะ อืม เล่นมุกเกิน Happy Birthday คือสุขสันต์วันเกิดนะคะ แล้วเราจะมาเล่นมุกเล่นเล่นเล่นให้ทุกคนดูยาวๆเลยนะคะ Happy New Year เอ้ย Happy New Year เอ้ย ถูกแล้ว ทุกคนไม่ค่อยชอบหรอก แต่ว่าเป็นคลิปปีใหม่นะคะ น่าจะต้องกดไลค์กันเยอะเลย ถ้ามีเยอะก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าทำคลิปใหม่มา วันนี้ก็ เดี๋ยวจะถ่ายละครมาฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย